สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องป้าลุงสุกูสุคนวันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน สิพาพี่น้องมา สับหน่อไม้เด้อ พี่น้องเด้อ แล้วยายดวนจะพาไปสับหน่อไม้จ้า ฝนก็หยุดตกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็งอก ขึ้นมา ฝนก็หยุดตก ขึ้นหลายแล้วจ้า เอาตะกร้ามาใส่วันนี้ <laughs> เออ งามอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สูงเมื่อล่ะ จ้ะ ยายดวนก็จิฟันเอา โน่นนี่ก็ยาวแล้ว ยายดวนจะเอาไป เผาไฟ แล้วก็จะทำหน่อไม้ถุงไว้ ทำอาหารตอนหนาแรงจ้า ขึ้นเต็มพี่น้องเอ้ย ยายดวนจะพามาซับหน่อไม้ คันปล่อยเอาไว้ก็ขึ้นหมด หน่อนี่กินยาวหมด ภาพบรรยาย ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยกัดผด กำลังงอกขึ้นมา ฝนก็หยุดตกแล้วบ้านพี่น้องทุกกูทุกคน ฝนตกไหมเนาะ บ้านยายดวนนี่ฝนหยุดตก หลายวันแล้วจ้ะ หน้าเขาก็ขาดน้ำ พี่น้องมีน้ำไหมเนาะ ฝนตกนี่งอกดีพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ ไอ้ดวนก็จะฟันเอาแหละ ยายดวนก็ย่านงูในกอไผ่เด้อจ้า อยู่งอกอยู่จนในกอเนี่ยพี่น้องเอ้ย งอกดีจริงๆ อึ๊บ หน่อนี่ขึ้นหมดสูงละ โอ้ย ยุงก็กัด เฮ้ย ยุงหลายด่ะ นี่กอก็ขึ้นเต็มหมดเลย ขึ้นสูงหมด โอ้ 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 ก้อนนี่กันเลย ฮาด ก้อนนี่ โคตรงาม อวบ น้องเอ้ย ยายดวนก็จับกล้องมือหนึ่ง สับหน่อไม้มือหนึ่ง <laughs> โอ้ ไม่มีมือกล้องก็ยากนี่แล้ว คลองน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลองหลังบ้าน ถนนหลังบ้านยายดวน โอ้ย อ้อมสระนี่ คลองเลี้ยงปลาจ้ะ มีแต่กล้วยกำลังตกเครือจ้า สวนยายดวนนี่กระท่อม ท่อมหลังบ้านจ้า เด้อ กอนี่ก็ยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ ยายดวนก็มา 5 โมงเกือบ 6 โมงแล้ว มาสับหน่อไม้ ยุงก็หลายหลายจ้ะ สวนฝรั่งจ้ะ สวนฝรั่ง สวนมะขามเทศ นี่กำลังตัดหญ้าเจดทำสวน กำลังทำสาวมะเขือกับพริกจ้า ยายดวนหาอยู่หากินกะจิน สับหน่อไม้ ไปทำไอ้หน่อไม้ถุงไว้กินหน้าแล้งจ้า นี่งอกนี่ก่อน แล้วยายดวนพาไปดูว่าได้หลายหรือยังจ้า ไปกันเลย นี่ หน่อไม้ยายดวนก็สับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้ยายดวนสับหน่อไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยายดวนจะไปตรงเตาเผา จะพาไปเผาหน่อไม้จ้า ไปทำหน่อไม้ถุงจ้า เอาไปกินหน้าแล้งจ้า เราก็ไปชมกันเลย ยายดวนเผามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวยายดวนก็จะแพ็คใส่ถุงเอาไว้ทำ แล้วก็นึ่งเอาไว้ทำเป็นหน่อไม้ถุงจ้า เอาไว้กินหน้าแล้งเด้อพี่น้อง ยายดวนก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้กับยายดวนหน่อยเด้อ ให้เป็นกำลังใจให้ยายดวนหาอยู่หากินเปิดช่องใหม่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนช่วยติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับยายดวนหน่อยเด้อ สวัสดีจ้า